สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองมาลีมิโซแซนแนลวันนี้พามากินมาลทาทังอยู่ตลาดกลางคืนเดอร์ตึกสุงๆนั้นจะแมนอินดิโกเนาะเซิงวัตตะลาดกลางคืนข้าจ้าก็ประดับด้วยถุงลากไล่ประเทศอันนี้น่าจะแมนตอนหับบันโลกและแคกก็เต็มเลยเดอร์กินอิมเลยเดอร์ทุกคนต่อไปจะพาไปเบิง่งการจัดสั้นตลาดมืดใหม่เนาะว่าจะเป็นแนวได้บอนนี่จะเป็นทางเข้า ซึ่งว่าจะมีข้าเจ้ามายามเนาะแล้วก็มีหัวกันข้าเจ้าจะแบ่งอกเป็นทางซ่องฟากก็คือมีเบื้องขั้วและก็เบื้องซ้ายส่วนทางยางจะยางไดแต่ทางเดียวก็คือเครื่องกลางในเมื่อก่อนเนาะในตลาดมื้อน,นี้จะนั่งค่ายเป็นซ้ำแถ่เนาะก็คือทางโคกซ่องเบื้องและเครื่องกลางซึ่งว่าเบื้องโคกจะนั่งยูถึงบนทางยางในปัจจุบันเนาะ เมื่อนี้เฮาหมาก็มีแขกต่างประเทศมาไล่ไล่เนาะพอเฮามานี้เฮามาแมนวันสุขวันสุน์นี้ส่วนไล่คนต่างประเทศหรือว่าแค่คนไทยเนาะข้าจ้าจะมาโดยเฉพาะแขกถั่วเนาะมาไล่ไล่เซิงก็อเห็นให้บรรยากาศอยู่ในแถวตลาดมืดและกรใจกลางนครหลวงฮะบางเฮามวลซื้อและคึกคืนเป็นอย่างดี สำหรับการค่ายเครื่องข้องเข้าเจ้าก็จะคล้ายๆคือเก่าเลยเนาะมีกระเป๋ามีสิ้นมีเสื้อผ้ามีเครื่องประดับมีผ้าเบี่ยงและแค่กนนิยมซื้อไปทายหูอยู่ตามสถานทีต่ต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของโลหบางตัวอย่างคือตัดกรวสีหรือพลัสสว่างพระทาตุทูซี่เป็นต้นอยู่ตลาดมือนแห่งนี้คนขี่มาเที่ยวหรือมากินอาหารหรือว่า มาเลาะตอนค่าจะบดสะพาะแต่เป็นแค่ต่างประเทศเนาะคนลาวก็นิยมมาไล่เส้นเดียวกันเพราะว่าบ่อนนี้เนาะมันจะเป็นจุดรวมหรือว่าสุ่นรวมข่องใจกลางเมืองล่องหบางเลยถ้าผู้ได้มาล่องหบางก็ต้องไดมาแวะวกินอาหารอยู่ตลาดมืดและมายางเลาะตามนี้เด้อตัดภาพมาที่คนมานำค่อยมือน,นี้ก็คือท้าวแก้วปัญญานั่นเองเนาะ เป็นกำลังยางสมตอนนี้ยางหอดอยู่หน้าสถานีวิทยุก,กระจายเสียงแล้วยางสมยางหลาะไปนํากันเดอ้อทุกคนมีกระเป๋ามีมวกก็มีเนาะล้วนแล้วแต่แ่งงานแฮนเมททั้งนั้นอันนี้ก็จะค่ายผะค่ายให้ค่ายเลียนเดออปป้อ้าไปาโดนห้าหอดทอดสมุสดปื้อเขายางซาซายู่ยแก้ว ตอนนี้กระแมนแกวปัญญาจับกองให้เนาะละกาแม่น,นางมะลิยางเวิ้นเวอร์เลาะเบิงเครื่องวัจิซื้ออันห้อยกระแจล้าสุดกระจังซอกบอ่อเฮ่นวาตัวเองมักอันได้เดี๋ยวหอยางเลาะเบิงกวนเดอ้อไพที่มาเที่ยวล่องหาบางตอนเศร้าก็ไปตลาดเศร้าและตอนแหลงก็มาตลาดกลางคืนนี่เดอ้อ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ้งคลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้เด้อ